สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมารีวิวซีรีส์เรื่อง Doctor Climax ปุจฉาพาเสียวนะครับ ก็เป็นซีรีส์จากทางคุณคงเดช ที่ปกติจะทำหนังหลาย ๆ เรื่องนะครับ คือเขาจะทำแบบหนังอินดี้อะไรเงี้ย แต่ว่าเรื่องนี้มาเป็นซีรีส์ที่พูดถึงเรื่องเซ็กส์ครับ อ่ะ ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของหมอคนหนึ่งที่จู่ๆก็ไป ร่วมงานกับสำนักพิมพ์หนึ่งตีพิมพ์คอลัมน์ขึ้นมาเป็นคอลัมน์ตอบปัญหาเรื่องเซ็กส์ครับ ก็คอลัมน์นี้ก็จู่ๆก็ดังขึ้นมา เรื่องราวก็จะเป็นอย่างไรก็ต้องไปติดตามใน Doctor Climax นะครับอ่าสำหรับผมหลังดูแปดตอนจบนะ คือ ถามว่ามันเป็นซีรีส์ที่สนุกไหม มันก็โอเคนะ มันมีความแบบ cinematic เพราะว่านี่เป็นผลงานจากคนที่กำกับหนังมาทำนะครับ คือกลิ่นอายของความเป็นภาพยนตร์มันยังมีอยู่ในนั้น ด้วยความที่production มันจะมีความคลาสสิกอยู่ค่อนข้างสูงเลยครับ แต่ว่า ปัญหาเลยคือ มันค่อนข้างยืดครับ เราเลยรู้สึกว่าบางช่วงมันรู้สึกแบบเบื่อไปเลยอะ คือน้ำมันค่อนข้างเยอะอะ แล้วก็ถามว่ามันยืดแล้วมันค่อนข้างดีไหม มันยืดแล้วมันก็ยังไม่ได้เล่าบางอย่าง ผมรู้สึกว่าบางจุดมันเล่าไม่ค่อยครบอะ อ่ายกตัวอย่างเช่น ซีรีส์แนวเดียวกันที่ Netflix ทำเนี่ย มีทั้ง Sex Education ของทางอังกฤษนะครับ แล้วก็ The Naked Director ของทางญี่ปุ่นนะครับอ่าผมขอพูดถึง Sex Education ก่อนแล้วกัน Sex Education นี่เป็นซีรีส์ที่ผมโหผมชอบมากนะ มันเป็นซีรีส์ที่ ง่ายๆอ่ะคือมันไม่ได้มีความแบบ cinematic หรือว่าเป็นความความเป็นแบบภาพยนตร์อะไรหรอก แต่ว่ามันทำให้เรารู้สึก ตามตัวละครรู้สึกรักตัวละครได้ อาจจะไม่ได้แบบรักทุกตัว แต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครของเมฟตัวละครของโอทิสตัวละครของเหล่าผองเพื่อนเนี่ยน่าจดจำทุกคนเลย แต่ว่าเรื่องนี้สำหรับผมแล้วคือมันไม่ได้มีความน่าจดจำขนาดนั้นอะบางตัวแอบจะรำคาญไปด้วย อย่างตัวละครของต้นหนนน่ะสำหรับผมผมรู้สึกว่าคือ ผมออกไปทางไม่ค่อยชอบตัวละครนี้บางช่วงด้วยคือแบบคือเดี๋ยวก็มาแบบตัวละครเป็นเดี๋ยวก็มาเป็นตัวละครแบบโอ้โหน่ารำคาญเป็น มาดเดิมๆด้วยผมก็เลยรู้สึกแบบเบื่อคือ ผ่านมาไม่รู้เวลาเท่าไหร่แล้วอะเขาก็ยังเล่นบทแนวเดิมๆผมก็เลยรู้สึกเสียดายว่าเฮ้ยถ้าสมมุติลองเปลี่ยนมุมมองของตัวละครนี้ไปในตัวละครอีกแบบนึงอะคือ มันจะน่ารำคาญน้อยกว่านี้นะ ในมุมมองผมนะ อันนี้คือไม่ได้บอกว่าเขาแสดงไม่ดี เขาแสดงดี แต่ว่าผมรู้สึกว่าคือมามาดเดิมๆจนรู้สึกว่ามันเกิดอาการแบบอาจจะดูเอียนบ้างแล้วกันครับ เหมือนกับประเด็นเรื่องเซ็กอะ ในแง่มุมมองของแบบหมออะ ผมรู้สึกว่าเสนอได้ค่อนข้างดีกว่า แต่ว่าคือมันอาจจะไม่ได้ละเอียดเท่า Sex Education Sex Education มันมีเวลาเล่าตั้งว่าโอ้โห สี่ซีซั่นนะครับ อันนี้มันมีเวลาเล่าซีซั่นเดียวอ่ะ มันก็อาจจะไม่ครบ อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันเล่าไม่ได้ซ้ำขนาดนั้นนะครับ คือมันมีกลิ่นอายของหนังอย่าง Dream Scenario ที่เกี่ยวกับคนดังที่จู่ๆอยู่มาวันหนึ่งก็ดังโดยบังเอิญ แต่ว่าเรื่องนี้มันคนละอย่างกันอะ มันเปรียบเทียบไม่ค่อยได้ครับ ก็สำหรับผมแล้วข้อเสียคือตัวซีรีส์เนี่ยมันดูยืดๆไปบ้างครับ เอาจริงๆแล้วอ่ะแปดตอนคือสำหรับผมนะ มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ที่มันจะต้องแปดตอน มันจบสักแบบหกตอนก็น่าจะโอเคแล้วครับ ผมเลยรู้สึกว่าบางช่วงมันดูยืดแบบไม่จำเป็นน่ะ แล้วก็มันค่อนข้างเดาตามสูตรแบบซีรีส์ไทยได้อะ มันก็รู้สึกแบบเสียดายนิดนึงว่าน่าจะดูแล้วแบบกระชับได้มากกว่านี้ในมุมมองผมนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าการนำเสนอเรื่องแบบประเด็นเรื่องเซ็กอันเนี้ย อันนี้คือโอเค แต่ว่าประเด็นที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเสียดายเลยคือประเด็นพวกแบบการเมืองอะไรเงี้ย คือมันแตะแบบนิดเดียวทำให้แบบตัวละครที่เป็นแบบข้าราชการในเรื่องมันดูแบบเหมือนเอาเอามาฮาซะมากกว่า เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะเราไม่ได้รู้สึกอินกับตัวร้ายในเรื่องเท่าไหร่ครับ ผมรู้สึกว่าตัวร้ายในเรื่องก็คือน่ารำคาญมากเลย อันนี้คือเข้าใจว่าแบบเฮ้ยเขาต้องการให้มาแนวน่ารำคาญนะ คือเดี๋ยวก็มาแบบเป็นตัวร้ายแบบหนังเกรดบีอ่ะ สำหรับผมแล้วคือบางจุดอ่ะมันน่าจะให้เวลาได้มากกว่านี้อ่ะ คือแปดตอนอ่ะผมรู้สึกว่าบางจุดมันไปเน้นผิดจุดจนเกินไปทำให้มันดูแล้วแบบค่อนข้างยุ่งเหยิงพอสมควรครับ แล้วทำให้เรื่องราวมันดูยืดๆเรื่อยๆง่วงๆ แล้วก็ทำให้ดู ถ้าสมมติคุณดูแบบดึกๆอ่ะผมเชื่อว่าถ้าสมมติเลยแบบสักตอนสี่ตอนห้าตอนหกไปอ่ะอาจจะมีร่วงได้ครับ ก็ถ้าสมมุติให้พูดถึงข้อเสียอย่างเลยคือผมรู้สึกว่าตัวการตัดต่อเนี่ยมันเข้าใจว่ามัน stylish นะ แต่ว่าปัญหาเลยคือบางช่วงอ่ะมัน stylish จนแบบมันแปลกเกินไปอ่ะมันแปลกจนเราไม่อินอ่ะยกตัวอย่างเช่นแบบการตัดต่อที่มันจะมีแบบช่วงนึงในเรื่องเนี่ยที่มันตัดต่อแปลกๆแล้วพอมันตัดต่อแปลกๆคือเหมือนกับคนตัดต่อกำลังเมาอยู่อ่ะแล้วเหมือนกับเขาอยากให้เราเมาตามด้วยอ่ะเอออันนี้มันเป็นลูกเล่นที่มันอาจจะมีทั้งคนชอบแล้วก็อาจจะมีทั้งคนที่ไม่ชอบก็ได้ครับแล้วก็ ข้อดีกันบ้างแล้วกันอ่ะข้อดีสำหรับผมเลยคือ production ครับเรื่องนี้มันจะเน้นแบบยุคแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ซึ่งเสนอออกมาได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็นักแสดงครับ นักแสดงสำหรับผมผมค่อนข้างโอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เอ่อทั้งคุณเต๋อ ฉันทวิชช์ผมรู้สึกว่าก็รับบทนี้ได้ค่อนข้างดีนะ คือเปิดมาอารมณ์ประมาณแบบบุคลิกจากเรื่องแบบแฟนเดย์แฟนเดย์ที่ไปฮอกไกโดอ่ะ มันอารมณ์ประมาณนั้นเลย แล้วก็เราจะได้เห็นแบบ character transformation ที่เปลี่ยนแปลงตัวละครไปถึงจุดจุดหนึ่ง แล้วก็ทำให้เราเห็นเขาในตอนท้าย แล้วก็จบด้วยตอนท้ายที่ค่อนข้างทรงพลังแต่ว่าอาจจะเสียงแตก แต่ว่าเรื่องนี้คือผมต้องเตือนก่อนนะครับว่าบางช่วงอ่ะ เหมือนตัวซีรีส์เขาก็รู้ตัวเองว่าแบบเฮ้ย เหมือนเขาดึงเสื้อเรามาว่าแบบเฮ้ย มึงกำลังดูหนังคงเดชอยู่เว้ย แล้วก็ถ้าสมมุติให้พูดถึงนักแสดงแบบเด่นๆน่ะ ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างชอบตัวละครของคุณก้อย แล้วก็ตัวละครของนักแสดงที่รับบทเป็นตุ๊กตา แสดงดีทั้งคู่เลยอ่ะ อืม แล้วมันเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเซ็กใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เสนอเรื่องเซ็กออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะ โอเคใช้ได้เลย มันอธิบายว่าประเด็นนี้คืออะไร มันอธิบายว่าจุดมุ่งหมายของการมีตรงเนี้ยมีทำไม มันมีเป้าหมายของมันอยู่ แต่ว่ามันจะมีแบบบางช่วงที่อย่างที่ผมบอกมันค่อนข้างยืดยืดไปบ้างครับ แล้วก็มีแบบจุดที่ชวนเกาหัวอยู่บ้างอ่ะ คือยอมรับว่ามันไม่ได้เป็นซีรีส์ที่แบบ perfect นะ แต่ว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่าตัวละครเนี่ย ทุกคนเล่นดีทุกคนเลย แล้วทำให้เรื่องราวมันยังดูมีความแบบพลิกไปพลิกมาสำหรับผมอะ Sex Education อย่างที่ผมบอกไป คือเรารู้สึกอินกับตัวละครมากๆ แล้วก็เรารู้สึกจดจำของกับตัวละครมากๆ คือยกตัวอย่างเช่นแบบโอทิสกับเมฟอ่ะคืออันนี้คือเบรกไว้ก่อนนะ บางคนอาจจะทีมรูบี้นะ แต่ผมเข้าใจนะ คือมันจะมีแบบบางจุดที่คล้ายๆกันเลยผมรู้สึกว่ามันบางจุดมันค่อนข้างคล้ายๆ แต่ว่าเรื่องนี้คือมันเป็นหนังแบบผู้ใหญ่มากกว่า คือของ Sex Education มันจะเป็นแบบซีรีส์วัยรุ่นอะไรเงี้ย แต่ว่าเรื่องนี้มันเล่าในมุมมองของผู้ใหญ่ แล้วก็ทำได้ค่อนข้างละเอียดมากครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับ มันอาจจะไม่ได้อินกับทุกคน เพราะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างเล่าเรื่อยๆกว่า แล้วก็มันมีแบบ Easter egg ที่ tribute กับอะไรเยอะมากนะ ถ้าสมมุติคุณตั้งใจดู คุณก็จะรู้ว่าแบบเฮ้ยอาจจะมี Easter egg ถึงจุดนี้หรือว่าเรื่องนี้ที่ บางคนก็อาจจะเคยดูมาก็มีครับ เรื่องนี้มันเล่าถึงที่มาที่ไปผลกระทบ เบื้องหลังได้ค่อนข้างครบถ้วนนะ อาจจะมีบางจุดที่ตกหล่นไปบ้าง แต่ว่าแกนสำคัญสำคัญน่ะ ข้อคิดเกี่ยวกับ เรื่องเซ็กอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าเก็บออกมาได้ค่อนข้างโอเคครับสำหรับผมอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยคือดนตรีประกอบครับ ดนตรีประกอบในเรื่องนี้คือมันจะมีแบบดนตรีประกอบแบบความแปลกๆอ่ะ เหมือนแบบฮิปปี้เปิดเพลงอะไรเงี้ย มันอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ มันจะคาดเดาไม่ได้จริงว่าแบบบางช่วงจะเปิดเพลงแบบแปลกๆ บางช่วงจะเปิดเพลงแนวแบบฮิปปี้อะไรเงี้ย คือมันคาดเดาไม่ได้แล้วก็เรา มันก็เลยทำให้ดู fresh มากขึ้นครับ มันอาจจะมีบางช่วงที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับฉากก็มีครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็น จุดที่ ค่อนข้างโดดเด่นเลยคือสไตล์ครับ คือสไตล์ของเรื่องนี้มันจะมีความแบบ surreal อยู่ในนั้นอะมีความแบบ ใช้ความฝันของตัวละครเข้าไปอยู่ในนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทิ้งความเป็นยุค เจ็ดสิบ นะครับ คือยุค เจ็ดสิบ เนี่ย คือมันไม่ได้มีโทรศัพท์แบบอ่า digital phone สมาร์ทโฟนอะไรเงี้ย คือ คุณก็ต้องอ่านหนังสือเอา แล้วก็ใช้จินตนาการในการสร้างภาพ ผมรู้สึกว่า สร้างภาพสร้างเสน่ห์ออกมาได้ค่อนข้างดีนะ ก็ถ้าสมมุติให้ใส่ Doctor Climax ปุจฉาพาเสียวเป็นสมการนะครับ ก็ Doctor Climax ก็เท่ากับ Sex Education บวกด้วย The Naked Director บวกด้วย Dream Scenario นิด ๆ แล้วกัน ก็สรุปแล้ว Doctor Climax ก็เป็นซีรีส์จากทางบ้านเราที่ ถือว่าทำได้โอเคนะ ยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้เท่า Sex Education มันอาจจะดูยากกว่า เพราะว่าคุณคงเดชเขาจะดึงเสื้อเรามาว่า เฮ้ย คุณดูหนังของคงเดชอยู่เว้ย อย่าลืมนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าบางจุดก็ดูเรื่อยๆไป บางจุดก็อาจจะดู ให้ข้อมูลได้มากกว่านี้อีกนิดนึงก็มีครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าโดยรวมแล้วมันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างโอเค ดูใช้ได้ มีข้อคิดที่น่าจดจำ แล้วก็รวมไปถึงสไตล์ที่ค่อนข้างโดดเด่นที่มันมีความ cinematic แบบภาพยนตร์อยู่ในนั้น เพราะว่าผู้กำกับที่ทำเรื่องนี้ก็เคยทำหนังมาก่อนนะครับ รู้สึกจะเป็นการจับงานพวกแบบซีรีส์อะไรพวกนี้ครั้งแรกด้วย เราก็เลยเข้าใจเลยว่า มันจะมีความ cinematic แล้วก็มีงาน production ที่ค่อนข้างโดดเด่นอยู่ในยุค เจ็ดสิบ อยู่ในนั้นครับ ก็ Doctor Climax ปุจฉาพาเสียว ฉายแล้ววันนี้ทาง Netflix ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง และเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ